ก็อยู่กับผม Modcast Game Caster นะ ตอนนี้คุณอยู่กับเกม 7 บาปนะ วันนี้ผมจะแนะนำแหล่งฟาร์มการ์ด artifact ทั้งหมด 11 แห่งนะ แล้วเราสามารถฟาร์มจากมันได้เรื่อยๆถึง 10 แห่งเลย ก็อันนี้จะมีข้อมูลเซิร์ฟ Japan อ้างอิงบางส่วนอีกหนึ่งเนาะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาและนาฬิกาไปมากกว่านี้ เราไปเติมที่แรกเลยทุกคน ไปที่ quest ครับผม กดตรงภารกิจรายวันนะ ตรงนี้ครับผม ไปเคลียร์ต้นไม้แห่งโลกเนาะจะปลดล็อกตอนเล่น Ragnarok ถึง chapter 16 นะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะ เราไปเคลียร์หนึ่งครั้งก็จะได้แพ็กการ์ดนี้มาสุ่มกันเล่นๆหนึ่งครั้ง ที่ที่สองครับผม ทีมลาดตระเวน ซึ่งผมทำไปแล้วเนาะ มันจะมีภารกิจไปสำรวจต้นไม้แห่งโลกอยู่ ก็ได้ซองการ์ดหนึ่งซอง ไปที่ลุงอ้วนเลยกันผมขอระยะทางนิดนึง อันนี้ก็จะมีสั่งอะไรเนาะ เป็น PVP ร้านค้า PVP ร้านค้า PVP 33 แล้วก็กลุ่มอัศวิน ร้านค้า PVP ก่อน อยู่ที่อื่นๆ แล้วก็รับแพลตินัม จะมีขายอันนี้ครับผม เป็นหมู่บ้านใบเขียวเนาะ เป็นลานประลอง เป็น background แล้วก็ที่ทองก็จะเป็นขายเป็นแพ็คเริ่มต้น ราคา 500 เหรียญทั้งหมด 5 แพ็ค ต่อครั้งนึงเราซื้อต่อสัปดาห์ มันก็จะรี โอเค ต่อไปไปที่กลุ่มอัศวินครับผม ยูต้องเลเวล 6 เนาะ มันจะอยู่ตรงนี้ 300 ไป นี่เราผ่านมาทั้งหมด 4 ผ่านไปหมด 5 ที่แล้ว โอเค เราไปที่ที่ 6 กันเลย ต่อสู้ สงครามบอสอะอยู่กับบอสทุกตัวเลยเนาะ จะรีอยู่ที่ 0.5% ตรงนี้ เหรียญ 0.5% ทุกตัวเลย เดี๋ยวชุบเลื่อนไม่ลง ประมาณนี้ แล้วก็ตรงเบลมอสจะมีอีกหนึ่ง อยู่ตรงนี้เลย เสร็จแล้วก็ผ่านไป 6 ที่ ที่ที่ 7 ครับผม ด่านสงครามบอสระดับฮิล ตรงนี้ครับอยู่ในกล่องเงิน เรท 3% เสร็จแล้วก็ที่ต่อไปนะ ไปทางฝึกตนนะ แต่ในเซิร์ฟเอเชียเนี่ยผมเล่นไปหมดละ เดี๋ยวจะไปต่อที่เซิร์ฟ Japan เลย โอเคทุกคนผมตกไปหนึ่งที่ มาเซิร์ฟเอเชียก่อน อยู่ตรงร้านค้า ร้านค้ามิตรภาพนะ เหรียญมิตรภาพอยู่ตรงนี้เลย จะขายอยู่ เราซื้อได้แค่วันละ 1 ชิ้นนะ แล้วอันนี้ก็สามารถซื้อได้เรื่อยๆ ที่ต่อไป น่าจะเป็นที่ที่ 7 แล้วใช่ไหม อยู่ตรงหมู่บ้านครับผม ที่ที่8แล้วสิหมู่บ้านที่9ใช่ โอเคเดี๋ยวผมนับผิดแล้วผมอาย <laughs> หมู่บ้านที่9ครับผมไปเลย หมู่บ้านนะครับจะมีขายการ์ด background เนาะ มีแค่หมู่บ้าน1 2 3 4นะแล้วก็จะขายที่ราคา10 ล้านเหรียญ แต่ ถ้าเราเล่นสงครามบอสบอสเกิดตีบอสแตกปุ๊บ แล้วได้ส่วนลดมาทั้งหมด 20% เนาะแล้วก็มายัดตรงนี้ต่ออีกราคา 30,000 เหรียญ ก็ลดทั้งหมด 20% แต่ถ้าเราเล่นสงครามบอสจบก่อนก็มายัดนะจาก 30,000 เหลือ 20,000 แล้วเสียทั้งหมดแค่ 20,000 เหรียญแล้วราคาไปถึง 40% จากราคา10 ล้านจะกลายเป็น6 ล้านเนาะ ย้ำอีกครั้งครับมีแค่หมู่บ้าน1 2 3 4นะ โอเคไปต่อเจแปนได้ อยู่เจแปนแล้วเพชรมันเหลือสักหน่อยแล้วกันคันไม้คันมือ <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวกับคลิปนะอันนี้ผมกดเล่นๆ ไปกัน โอ้โหไม่น่ากดเลย อาจจะดองมาดีๆอยู่แล้ว อะไรกูเนี่ย
まだ死ぬんじゃねえぞ。
สักหน่อยมันเหลือ ของมันเหลือๆกดไปหน่อย เมื่อคืนไม่ได้เข้ามา login ทีหนึ่ง เพิ่งมา login ตอนนี้ก็เลยขึ้นนี้แหละ โอ้โหเกา ulti กูตันไปแล้วไม่ต้องมาแล้วลูก ulti กูตันเป็นรอบที่ลาแล้วเกาเถอะ ไปจบนั่นแหละไป เราไปต่อ artifact เลยดีกว่า มาสถานที่ต่อไปครับผมจิ้มตรงต่อสู้แล้วก็ไปตรง ถ้ำฝึกตน เนื่องจากเซิร์ฟเอเชียผมเปิดไปเมื่อวันอังคารเนาะก็เลยไม่ได้เข้าให้ดูขอโทษทุกคนด้วย ผมก็ลืมไปว่ามันมีถ้ำฝึกตนอยู่จัดไป มันจะอยู่ในอัมพันธ์ตั้งแต่เวล1 2 3เลยนะ ส่วน rate จะต่างกันออกไปตามเรื่องของอัมพันธ์เนาะ แต่เรามาดูที่อัมพันธ์เลเวล1ก่อนเลย อยู่ในกล่องทองครับผมจะมีการ์ดของถ้ำฝึกตน 0.5% แล้วก็แพ็กการ์ด ตัวละคร ซองที่1นะก็เป็นตัวระดับ S ระดับ SR อยู่ที่ 2% ที่อัมพันธ์เลเวล2ก็อยู่ในกล่องทองเหมือนกัน ส่วน rate ก็จะเพิ่มขึ้นมานิดนึง ซองการ์ดอยู่ที่ 3% แล้วก็ background ถ้ำอยู่ที่ 0.7% ส่วนที่เลเวล3ซองการ์ดจะขึ้นเป็น 5% แล้วก็ background ขึ้นเป็น 1% ซึ่งมองว่าเลเวล3คุ้มมากแล้วก็ มันตีตรงสีเหลืองเกิดง่ายด้วย ซึ่งบอกก่อนนะครับว่าตรงสีเหลืองเนี่ยไม่มีไอ้พวกนี้นะ โอเค ที่ที่10ผ่านไป เราไปที่ที่11เลยทุกคน ที่สุดท้ายที่มันฟาร์มไม่ได้ เล่นได้แค่รอบเดียวแล้วก็จบ ซึ่งบอกนะที่สถานที่นี้ยังไม่เข้าไทยนะครับผมนะ แต่มันเข้ามาบางส่วนแล้วจะพูดนี้ดีกว่า แต่ยังเข้ามาไม่ครบ พูดอย่างนี้ทุกคนน่าเดาออกก็แหละว่าคืออะไรใช่ไหม ใช่ครับผมคำตอบก็คือ Tower of Challenge ฮะ หรือความฝึกฝนนั่นเอง เมื่อเจไปเนี่ยมาอยู่ชั้นของมหาเทพรูนเนาะ ตรงนี้ จะเป็นซอง character อันที่หนึ่งนะ มีระดับ SNR ปนมาด้วยอันนี้ก็เป็นอันที่ผมว่ามองว่าดีนะ แต่ไฮไลท์ของคลิปเลยทุกคน ของมหาเทพจูโดเว้ย ถามว่าไฮไลท์คือยังไงครับพี่ character ไม่ใช่ของ monster นะ อันนี้เขาเขียนหน้าซองน่าจะผิดแหละ เป็นการ์ดไก่ระดับ UR ทุกคน แล้วดู rate โคตรน่ารักเลย 0.21% แต่ถ้าใครได้ก็เม้นบอกผมนะ ตอนมาเข้าไทยคือดวงดีมากๆเลยนะ ซึ่งทั้งสองอันเนี่ยจะแจกแพ็คนี้ทั้งหมด5แพ็คเลยนะ ก็เปิดกันจุใจเลยแหละ โอเคเดี๋ยวผมกลับเซิร์ฟเอเชียอธิบายเรื่องระบบการ์ด artifact ก่อนไป มากลับมาเซิร์ฟเอเชียแล้วครับผม ผมจะมาอธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับระบบการ์ด artifact เนาะ เริ่มเลย การ์ด artifact จะมีทั้งหมด 5 ประเภท 1 ตัวละคร 2 monster 3 เนื้อเรื่อง พื้นหลังแล้วก็พิเศษ special เนาะ แล้วแต่ละอันเนี่ยพอเราเก็บครบเซตเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมอย่างเช่น และ2อันเนาะ อันที่3ก็คือเอามาชนภายในมิดการ์ดซึ่งพวกนี้เป็นเซตแจกฟรีทั้งหมดเลย ส่วนภารกิจแจกฟรีทุกคนน่าจะรู้ๆแล้วเนาะ อันต่อไปก็ผมที่ผมทำได้เนาะเป็นของเบลมอสก็ผมตีเบลมอสแล้วมันออกเลยตอนนั้นคือตกใจมากผมสารภาพตรงๆเลย แล้วก็อันนี้นะอาจจะซื้อจากวันที่4แล้วก็อันนี้สุ่มซองการ์ดเอา เอฟเฟกต์เนี่ยเพิ่ม damage เราสร้างใส่เบลมอส 3% เลยนะทุกคน 3% นะ ก็คือแบบลด damage ใครที่คิดว่า damage ตัวเองไม่ถึงอะไรเงี้ย ถ้าเซตนี้ไปอัพเกรดตันเนี่ยน่าจะโหด เพราะว่าเจริโก้สมมติ เจริโก้เราอะ ตีมา 14,000เนี่ยไม่ชัวร์กลัวบอสไม่ตายเนี่ยอัพตันคือไงบอสก็แตกนะผมบอกเลย แล้วก็จะมีเซตอื่นอีกมากมายเนาะ ซึ่งวิธีการใช้เอฟเฟกต์เซตเนี่ยคือต้องใส่การ์ดทั้งหมด3ใบเนี่ยที่มันบอกลงไปอ่ะผมเปิดให้ดูผมจัดไว้ละ นี่เลยเห็นไหมทุกคน มันจะขึ้นเป็นการ์ดเอฟเฟกต์นี้เนาะ ประมาณนี้ครับผม